วันจันทร์คุณผู้ชมครับบอลนอกมันแค่สะใจบอลไทยอยู่ในสายเลือดฉะนั้นวันนี้ อย่างที่ผมบอกนะครับการแย่งชิงเป็นแชมป์โตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกลีกสูงสุดของประเทศไทยตอนนี้เข้มข้นสุดๆเพราะอันดับหนึ่งบุรีรัมย์มีคะแนนมากกว่าอันดับสองชลบุรีแค่แต้มเดียวและก็มีมากกว่าอันดับที่สาม เมืองทองแค่สองแต้มทุกนัดมีความสำคัญแบบ very much ฉะนั้นวันนี้จะไล่เลยครับว่าเมื่อสุดสัปดาห์ที่เพิ่งจะผ่านไปนั้นอันดับสามเมืองทองอันดับสองชลบุรีอันดับหนึ่งบุรีรัมย์ใครเฮใครโฮใครมีลุ้นเริ่มจากอันดับที่สามกิเลนผยองนะครับเมืองทองมีคิวบุกไปเยือน ช้างศึก สุพรรณ ฉะนั้นก่อนจะไปดูสองคู่ ชลบุรีและบุรีรัมย์หากเมืองทองยังต้องการลุ้นแชมป์ต้องชนะสถานเดียว จัดให้ เมืองทองครับชุดขาวบุกมาเจอกับสุพรรณนะครับ วันนี้ผู้เล่นเบอร์สี่ของสุพรรณครับพานุพงษ์วงศาเด็กเก่าเมืองทองนะฮะนี่ทักทายกับทางด้านดัสกร เมืองทองถ้าชนะนะครับจะนำบุรีรัมย์ชั่วคราวเลยนะครับเริ่มมาบุกจากซ้ายฮะสุพรรณเคลียร์ออกมาเอริกพาร์ทลูบอลเล่ตรงกรอบแต่ก็ตรงตัวด้วยนะครับ นี่แหละครับลูกยิงของกองกลางออสเตรเลียของเมืองทองนะครับสิบสี่นาทีต่อมาสุพรรณมีโอกาสเน้นๆโรเบิร์ตคอลเลนโอ้โหซัดออกไปครับ จบครึ่งแรกเสมอกัน ศูนย์ศูนย์ นะครับครึ่งหลังดูสารัชอยู่เย็นชิง หนึ่งสอง เห็นดัสกรทองเหลาซัดฉลับและเข้าทางมิลานบูบาโล กรรมการไม่ให้ครับแล้วก็บอกว่าลูกนี้มิดฟิลด์ชาวเซอร์เบียคนยิงประตูล้ำหน้าเดี๋ยวดูภาพช้าครับ นี่แหละฮะมีเสื้อขาวล้ำอยู่นะฮะกรรมการก็ตัดสินถูกต้องล้ำจริงๆเมืองทองอดนำคุณผู้ชมครับและช่วงก่อนหมดเวลาสามนาทีมีโอกาสสุดท้ายจักรพันธ์พรสายปั่นแต่กวินบินเซฟจบเกมครับคุณผู้ชมครับ โอ้โหเสมอกันไป ศูนย์ศูนย์ นะครับเมืองทองขึ้นมาอยู่อันดับสองชั่วคราวครับตามบุรีรัมย์แค่แต้มเดียวแต่แข่งมากกว่าหนึ่งนัดนะครับส่วนสุพรรณอยู่อันดับแปด ส่วนทีมที่อาจจะมีงบในการลงทุนไม่เยอะนะฮะมากเท่าไหร่ถ้าเทียบกับทีมใหญ่ๆแต่ชลบุรี เอฟ ซี นั้นมีเขาเรียกว่าการวางฐานและระบบการบริหารที่เรียกว่าดีที่สุดทีมหนึ่งในเอเชียเลยผมเคยไปที่สนามเขาครับ จะมีคำคม แปะเอาไว้ ว่าถ้าคุณฝันได้คุณก็ทำได้แล้วหลังจากที่เขาสามารถเอาชนะบุรีรัมย์ หนึ่งศูนย์ ทำให้ตัวเองนั้นลดช่องว่างเหลือเพียงแค่แต้มเดียวฝันนั้นอาจจะเป็นจริงก็ได้ทางชลบุรี ภาษีดีมากเพราะได้เล่นในบ้านเจอกับทางด้านของท่าเรือฉลามจะบุกฉลามชนจะเฮหรือไม่
หลังจากเมืองทองทำได้แค่เสมอเกมนี้ชลบุรีต้องชนะเพื่อยังคงลุ้นแชมป์ต่อไปชลบุรีในชุดสีน้ำเงินนะคะเปิดบ้านเจอกับสิงห์ท่าเรือในชุดสีขาวเริ่มเกมมาได้แค่สองนาทีเดียโก้คุณย่าลุยขึ้นมาแล้วซัดชนเสาโอ้โหได้แค่เสียวลูกนี้ชลบุรียังคงบุกต่อมิเนโร่ไหลทะลุช่องให้กับเดียโก้คุณย่าได้ซัดเข้าไปแต่ว่ามีธงล้ำหน้าไปก่อนแล้วดูภาพช้านะคะว่าล้ำจริงไหมนี่จ่ายเข้าไปและเดียโก้คุณย่าล้ำหน้าจริงๆจังหวะนี้กรรมการตัดสินถูกต้องแล้วจบครึ่งแรกเสมอกันไปศูนย์ประตูต่อศูนย์มาครึ่งหลังชลบุรีได้ฟรีคิกนูรูศรียานเกมเปิดเข้าไปบอลขลุกขลิกหน้าประตูสุทธินันท์พุกหอมได้ซัดแต่ว่าติดเซฟและเข้าทางคุณย่ากระโดดวอลเล่เข้าไปเลยชลบุรีขึ้นนำแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์ถ้าจบสกอร์นี้ชลบุรีจะได้ขึ้นเป็นจ่าฝูงแต่แค่สามนาทีต่อมาท่าเรือได้เตะมุมและคิมกึนโชเปิดเข้าไปซิคิมิชโขกตั้งให้เอกพันธ์อินทเสนซัดเข้าไปเลยตีเสมอให้ท่าเรือ หนึ่งหนึ่ง แต่ว่าไม่ดีใจนะคะเพื่อเป็นการให้เกียรติทีมเก่านั่นเองท่าเรือยังคงบุกต่อเนื่องจังหวะนี้ได้เตะมุมวรุษเปิดเข้ามาสิริชัยโขกให้คิมกึนโชจักรยานอากาศสินทวีชัยบินปัดไว้ได้สุดท้ายจบเกมเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งชลบุรีกลับขึ้นมาเป็นอันดับที่สองของตาราง
ในขณะที่เมืองทองกดดันมาแล้วชลบุรีกดดันแล้วจริงๆบุรีรัมย์นั้นแทบจะไม่ต้องแคร์อะไรเลยครับเพราะถ้าเขาชนะชนะชนะยังไงก็เป็นแชมป์บุรีรัมย์เมื่อสุดสัปดาห์ที่เพิ่งจะผ่านไปนั้นก็ถือว่าโชคดีนะครับเพราะได้เล่นในสนามเหย้าได้เล่นในบ้านตัวเองพบกับทางด้าน Air Force ถ้าชนะโอกาสเป็นแชมป์ก็ยิ่งมากเพราะตอนนี้เรามาสู่ช่วงท้ายฤดูกาลแล้วหลังจากจบเกมนี้ก็จะเหลืออีกเพียงแค่แปดนัดเท่านั้นหนทางสู่แชมป์ของกองทัพนักรบปราสาทสายฟ้าหากชนะก็ใกล้เข้าไปอีกก้าวจะใกล้ได้แค่ไหนจะชนะได้สะใจหรือไม่ Top News และแชมป์พีรพลจัดไปเมื่อเมืองทองเสมอชลบุรีก็เสมอถ้าบุรีรัมย์ชนะนะครับจะเพิ่มช่องว่างและโอกาสเป็นแชมป์สูงขึ้นทันทีครับวันนี้เล่นในบ้านนะครับในชุดเข้มเจอกับ Air Force ทีมอันดับที่ สิบแปด นะครับเริ่มขึ้นมาธีราทรบุญมาทันของบุรีรัมย์ปั่นแต่ว่า Air Force ทุบทิ้งทันก่อนจบครึ่งแรก ห้า นาทีครับบุรีรัมย์นั้นกดดันสูงนะครับแล้วก็สามารถที่จะฉกบอลเข้าทางทางด้านของฮาเวียร์ปาตินโยกองหน้าฟิลิปปินส์ครับลูกนี้เป็นลูกที่ สิบเจ็ด นะครับตอนนี้เป็นรองดาวซัลโวของไทยพรีเมียร์ลีกด้วยแล้วก็มาดีใจท่า ซี่โครงนะคุณผู้ชมครับแล้วก็เปิดครึ่งหลังมาแป๊บเดียวครับอดิศักดิ์ไกรสอนสองประตูต่อศูนย์บุรีรัมย์ หยุดไม่อยู่แล้วฮะทางด้านของนักรบปราสาทสายฟ้ามาอีกครับอนาวินจูจีนโยนให้กับทางด้านของชวรัตน์วีรชาติโอ้โหลูกนี้หวาดเสียวมากนะฮะจบเกมครับบุรีรัมย์ชนะไปสองประตูต่อศูนย์นำโด่งเป็นที่หนึ่งนะครับทิ้งชลบุรีสามแต้มแล้วก็ทิ้งอันดับสามเมืองทองสี่แต้ม สดใสและแชมป์พรีเมียร์ลีก สุดท้ายนั้นบอลไทยสุดเข้มข้นนะครับถ้าเกิดสามารถแก้ปัญหาในเรื่องของกรรมการที่แฟนๆหลายคนอาจจะเห็นว่าแน่นอนกรรมการทุกประเทศมีการตัดสินผิดพลาดแต่เมืองไทยอาจจะมีเยอะกว่าไหมอันนี้หากเราสามารถปรับได้ให้มีความยุติธรรมในสายตาของแฟนบอลส่วนใหญ่ สอง ความรุนแรงที่เกิดขึ้นในสนามของแฟนบอลหากเราสามารถแก้สองสิ่งนี้ได้ลีกของไทยก็จะสามารถขึ้นเป็นลีกอันดับสูงๆในเอเชียได้อย่างแน่นอนอย่าหยุดพัฒนาเราทั้งประเทศเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่เกี่ยวข้องนะครับ